สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูว่าช่วงนี้ที่สวนผลไม้ของเรามีทำอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ทุเรียนของเรานะคะ ก็จะมีทั้งที่เพิ่งเริ่มจะออกดอก มีเริ่มบานแล้วก็ที่ติดลูกแล้วนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ดอกยังไม่บานเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่เป็นหางแย้ เราก็จะมีที่เป็นลูกนะคะ ที่ติดลูกแล้วด้วยค่ะ มีหลายรุ่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทุเรียน ที่เพิ่งจะเริ่มมีดอกปีแรกนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นหมอนทองนะคะ เขาจะติดลูกปีแรกค่ะ ดอกก็กำลังบานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชะนีนะคะ ต้นนี้เราก็มีโยงไว้แล้วค่ะ เพราะว่าลูกใหญ่แล้วนะคะ นี่ก็จะใช้ไม้ค้ำค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ลูกโตอีกสักนิดนึงก่อน เราก็จะใช้ไม้มาค้ำแล้วก็ใช้เชือกโยงผูกขึ้นไปนะคะ ที่กำลังบานก็มีค่ะ เดี๋ยวแวะไปดูมังคุดกันนะคะ มังคุดก็จะมีหลายรุ่นเหมือนกันค่ะ ที่ลูกใหญ่แล้วนี่ก็จะเป็นรุ่นแรกค่ะ มีที่เริ่มบานก็มีนะคะ ปีนี้น่าจะเป็นที่สภาพอากาศด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งดอกและผลนี้ก็จะติดผลดีแต่ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าของจะดกจริงไหม เพราะว่ากว่าจะถึงเวลาที่จะเก็บขายก็จะต้องผ่านทั้งไหนจะเรื่องน้ำสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมีทั้งตัดหญ้าด้วยนะคะ ตัดหญ้าแล้วก็ทำโคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระดุมนะคะ ที่สวนของเราก็จะมีกระดุมอยู่ ต้นนี้ต้นเดียวค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังบานเลยนะคะ อันนี้ดอกกำลังบาน อันนี้ก็เริ่ม เดี๋ยวก็เริ่มบานแล้วค่ะ ถือว่าเล็กพริกขี้หนูมากเลยนะคะ จริงๆเขามีอายุหลายปีแล้วค่ะ แต่ต้นเขาก็จะเล็กแค่นี้ นี่ก็จะเป็นทุเรียนที่เราปลูกใหม่นะคะ หลังจากที่ตัดหญ้าเรียบร้อยเราก็จะทำโคนค่ะ แล้วก็ถ้าต้นเล็กๆนะคะ เราก็จะใช้หญ้าเข้าไปกลบค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ อากาศร้อนแดดร้อนค่ะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมลูกทุเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ